มาครับเดี๋ยวมาให้ความรู้เรื่อง ระบายไอนะครับลูกค้ากับ FC เนี่ยขอมาว่าให้ทำคลิปรีวิวหน่อยว่าการปล่อยระบายไอดีไม่ดียังไงนะครับรถแบบไหนสมควรปล่อยหรือไม่ปล่อยอ่ะมาดูกันที่ตัวรถคันนี้รถเดิมเดิมสนิทนะครับอายุการใช้งานเนี่ยแสนกว่าโลนะครับเนื่องจากตอนนี้น้ำมันมันปิ้นออกหมดเลยอ่ะมาดูที่รถกันนะครับ น้ำมันเนี่ยมันปิ้นดูนะครับเนี่ยดูปากเทอร์โบนะครับ ดูสภาพนะครับ ดูเอาชัดๆอันนี้มาจากระบายไอเนี่ยนะครับมันเยอะนะครับแล้วบวกกับฝุ่นที่มาจากกรองอากาศเนี่ยนะครับเพราะว่าลูกค้าไม่ค่อยได้เป่ากรองฝุ่นมันก็มาได้พอมาได้เนี่ยนะครับมันก็ดูดเข้าไปรวมกันสะสมกันจนเป็นสภาพเละๆระบายไอก็เยอะด้วยนะครับคือพูดง่ายๆว่ารถเดิมจริงๆเราจะปล่อยหรือไม่ปล่อยก็ได้หรือหาถังดักไอใส่ก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าไอน้ำมันระบายเรามันเยอะเนี่ยนะครับก็หาถังดักไอใส่หรือใครจะปล่อยทิ้งพื้นก็ดีนะครับรถเดิมทำได้นะครับถ้าใช้งานบ่อยๆนะครับแต่ถ้าดูแลเรื่องน้ำมันเครื่องเป่ากรองอากาศบ่อยนะครับเราไม่ต้องปล่อยก็ได้นะครับในส่วนรถที่มีการ modify เครื่องยนต์มาก็สมควรปล่อยออกนะครับสมควร drain ทิ้งนะครับหรือถ้าเราไม่อยากให้มันไปเลอะไปเปิดหรือว่าไปรบกวนใครก็ใส่ถังดักไอเอานะครับปล่อยระบายไอแล้วอินเตอร์ก็ไม่ตันนะครับน้ำมันไม่สะสมนะครับเทอร์โบก็ไม่สกปรกนะครับตอนนี้เน่าเลยแล้วข้อดีก็คือไอเสียเวลาวิ่งมันวิ่งมาเนี่ยมันก็จะไม่มาปนกันให้สภาพมันเป็นแบบนี้นะครับเพราะว่าไอที่มันเหนียวติดกังเนี่ยมันมาจากระบายไอส่วนหนึ่งนะครับ ไอเสียมันลงทางเนี้ยมันลงแห้งแต่มาเจอพวกระบายไอเนี่ยมันก็เลยเกาะกันเป็นก้อนอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับระบายไอครับกดหัวใจกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ